หาวิหารที่ทำให้คนทั้งโลกต้องย้ายภูเขา เที่ยวอียิปต์ อี พี ห้า แล้ว และที่นี่คือ Abu Simbel Abu Simbel สร้างโดยฟาโรห์รามเสสที่ สอง เมื่อ สามพัน กว่าปีก่อน เพื่อแสดงอำนาจและความรักที่มีต่อพระชายาเนเฟรติ ไฮไลท์ก็คือสี่รูปสลักยักษ์ของฟาโรห์รามเสสที่ สอง ที่หน้าวิหาร แต่ละองค์สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร และที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ตัววิหารก็คือเรื่องการย้ายภูเขา เพราะวิหารนี้เคยเกือบจมน้ำ เนื่องจากตอนที่อียิปต์สร้างเขื่อนอัสวาน ระดับน้ำในทะเลสาบสูงขึ้นจน Abu Simbel เสี่ยงหายไปจากโลก ยูเนสโกเลยตัดสินใจที่จะย้ายภูเขาทั้งโลกนี้ขึ้นที่สูง และนี่คือหนึ่งในปฏิบัติการย้ายมรดกโลกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ การเดินทางเราตื่นตีห้านั่งรถจากอัสวาน สาม ชั่วโมง ระหว่างทางไม่มีอะไรเลย ก็คือมีแค่ทะเลทรายแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย รู้ตัวอีกทีก็คือถึงจุดพักรถแล้ว คือเดินทางในทะเลทรายของจริง แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็กินกาแฟก่อน มาถึงเราต้องเดินเข้าไปนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับผู้คนจำนวนมาก ใหญ่กว่าที่คิดไว้อีกแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยสร้างขึ้นมาเพราะความรักล้วนๆ ข้างในคือเงียบสงบมาก อิจฉาพระชายาเนเฟอรติมาก นึกถึงว่าถ้าเราอยู่ในยุคนั้นอะแกมันจะเวอร์มาก แล้วก็จะเห็นถึงความมีอำนาจความยิ่งใหญ่ความร่ำรวยอะมันสุดจะปัง ถึงแม้คนจะเยอะเราก็ไม่หวั่นค่ะ เหมยตูสามารถลบคนได้
และนี่คือรูปที่ได้ นี่นี่นี่และนี่
กลับมาจาก Abu Simbel แล้วก็บอกไกด์ให้ไปส่งที่ตลาด เพราะว่าเราอยากไปกินอาหาร local และเดินดูวิถีชีวิตของคน
ไกด์เป็นไกด์ local ที่เราจ้างพาไปสถานที่สำคัญ แล้วก็ดีลเรื่องของรถต่างๆ มันเลยจะค่อนข้าง flexible ถ้าเราอยากจะไปไหนเอง
แกเราไปเจอพี่คนเขาร้องเพลงตกเรา ทางเราก็คือแพ้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เข้าไปซื้อมาได้หนึ่งพร้อมบทเพลง จริง ๆ แล้วคนอียิปต์อ่ะค่อนข้าง friendly มากๆเลยนะ ขากลับนั่งรถแท็กซี่กลับโรงแรม คนขับก็ร้องเพลงตลอดทางอ่ะโคตรอารมณ์ดีอ่ะ ใครว่าอียิปต์ไม่เลิศสำหรับเราก็คือเจอแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย วันนี้โคตรจะ happy ปิดท้ายและนี่คือแค่จุดแรกของเส้นทางล่าขุมทรัพย์อียิปต์รอต่อคลิปหน้า เราจะพาไปขึ้นบอลลูนดูเมืองลักซอร์และนั่งชมพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำไนล์กัน